เรานะสวัสดีนะฮะก็ เครียดแก่ที่อยู่ตรงหน้ามาก ปวดหัวเลยนะก็ ไม่รู้จะทำไงดีก็ดันโดนท้า ผมว่ามันก็น่าจะเลิกไปนานแล้วนะ แต่มันก็ยังมีคนมาท้า ไม่เข้าใจเขาจริงๆนะฮะ ก็ท้าให้กินไอ้ ดอยหำเอ้ย Doi Kham มะเขือเทศร้อยเปอร์เซ็นต์แม่งเลย แหม ไม่รู้จะทำไงดีก็รับคำท้าเลยละกันนะจ๊ะจุจุ นะ อืมน่ากินมากกูจะกินยังไงเนี่ยถือมือเนี่ยอ่าความสามารถสูง เอ๊ะเอ๊ะอ่ะ อ่ะ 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 มือไม่ได้ใช้ปากครับมือมือที่สี่ มือที่สามมันเป็นเท้า เราเข้าใจ อร่อยมากเลย สุดยอดใครบอกไม่อร่อยนี่มันหลอดอีบ้า เจาะไงดีวะ อืม ผมนี่กลเลย นี่แป๊บหนึ่งขนขาโอ้โหแบบขาเขาเนียน เจาะให้ตรงแน่สุดยอดเล็งจากกล้อง <laughs> หมดกล่อง เนี่ย ถ้าผมตายเนี่ยผมจะจะฝากฝังอะไรไว้หน่อยนะฮะ ถ้า กูตาย มึงช่วย กินต่อด้วย นะจ๊ะ ขากลับแม่งเลยนะฮะ ชิมเนี่ยอืม อืม สรรพคุณเนี่ย ไม่รู้ แล้วก็พอกินได้มั้งเออ ไม่รู้เนี่ยน่าจะพอกินได้แต่ก็โอเค สักหน่อยหมดกล่องอึกเดียวไม่หายใจเลย อ่าได้ อืม อืม หมดแล้ว กินไม่ได้โอ้ตะคริวขึ้นเลย กินไม่ได้ไงวะ ชาติแย่มาก ตอนแรกนะการจะซื้อกล่องใหญ่มาเจ็ดสิบสองบาทหนึ่งร้อยมิลลิลิตรหนึ่งพันมิลลิลิตรโหแบบดีถ้าไม่ซื้อกล่องใหญ่มาแม่งเอ้ย แค่กล่องแค่นี้กูจะตายแล้วโอ้ย โอ้ย เหงื่อออกเลย ห้องแอร์เนี่ย ปวดหัวเลย ก็ ลิ้นชา เดี๋ยวพูดภาษาเป็นโนแล้วนะจังหวะนี้ก็แค่นี้แหละคลิป สามนาทีเลย คน เดี๋ยวจะพอ ยำ พอแล้วนะเดี๋ยว วันหลัง ซื้อกองใหญ่มากินโชว์ด้วยความเทพซ่าที่มีนะจำคำผมไว้ มึงต้องกินนะ คุณเหมียวนะคุณเหมียวบ้าไอ้แมวบ้านะช่วยกินกินหน่อยนะท้ากูกูท้ากลับ <laughs> นะจำไว้นะ Doi Kham นะยังกับยมบาลมันลดต้นคอแม่แม่งเลย โฟกัสสิลูกพ่อ เอ้ยโฟละโอเคนะ Doi Kham นะยมยมทูตมาลดต้นคอเลยนะจังหวะนี้ นะมาดูส่วนประกอบแม่ลืมดู มันไปได้จังไหนอะนะส่วนประกอบมีกี่อย่างวะ เออโฟกัสสิลูกพ่อโฟสิลูกโฟ อ้า โฟสิครับ ให้ตาสิพัดผ่า โฟไม่โฟอ่ะไม่ดูแม่งแล้วแค่นี้แหละเจอกันครับบ๊ายบาย
Boca, louca, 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 louca.